วิธีเพาะไข่หอยเชอรี่เขาเพาะจังได เพาะง่ายๆครับพี่น้องมาพบกันครับพี่น้องกับมื้อนี้ก็หนุ่มบ้านนาครับพี่น้องมื้อนี้พาทุกคนมาเก็บไข่หอยเชอรี่สีทองนะพี่น้องเด้อนี่ ไข่หอยเชอรี่สีทองเพื่อที่จะเอาไปเพาะเป็นลูกน้อยมันพี่น้องครับมาเบิ่งวิธีการเก็บและวิธีการเพาะนำกันครับพี่น้องว่าเขาเฮ็ดกันแบบใดถ้าผู้ใดดูแล้วก็ขอโทษขออภัยถ้าผู้ใดบ่ทันได้รู้ก็รอรับชมพร้อมกันครับพี่น้องไปรับชมกันเลยครับครับพี่น้องมาเบิ่งวิธีการแคะไข่หอยเชอรี่เพื่อที่จะเอาไปเพาะหรือว่าขยายพันธุ์เพื่อที่จะไปอนุบาลนะเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งวิธีการแคะเขาแคะจังไดพี่น้องอุปกรณ์ก็มีแค่มีดอันเดียวนี่นะครับ แล้วก็แคะให้มันติดกับขอบ บ่อนี่เอาแต่ไข่มันออกมานี่ครับมันจะหลุดออกมาสิ นะเขาก็ใส่ถาดไป แคะออกมาเลยครับนี่ นี่ แคะง่ายๆครับพี่น้องนี่ ดูนี่ถ้ามันฟักออกมาหมดทั้งหมดนี่ประมาณหมื่นเป็นหมื่นๆตัวแล้วพี่น้อง ขั้นตอนอันแรกเนี่ยผมก็ซื้อเขามาอยู่ประมาณสัก ร้อยกว่าตัวกันนะพี่น้อง ซื้อเขามาตอนนั้นราคามันค่อนข้างสูงซื้อมาตอนเด็กๆตกอยู่ตัวละสองบาทแต่ตอนเนี้ย ตกอยู่ที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยตัว ประมาณเกือบรุ่นนี้นะพี่น้องเนี่ย ตัวละบาทโอ้ยตกซ้ำพี่น้องเนี่ย ตัวรุ่นนี้นะ ตัวใหญ่ๆสิละ ตัวละบาทพี่น้อง แต่ก่อนตัวละบาทที่ผมซื้อมา ตกตัวซ้ำนี่พี่น้องนี่ตัวละบาทเนี่ยแต่ก่อน แต่ก่อนมันเริ่มเลี้ยงใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ดูวิธีการแคะกันนี่แบบชัดๆครับ ใส่มีดแกะขอบบ่อ เสาะลงไปมันก็จะหลุดออกมา ครับเดี๋ยวขอโตแคะสักแป๊บมันหลายครับอยู่นี่ขอบบอเต็มเลยครับแล้วแคะเสร็จแล้วเราไปเบิ่งวิธีการเพาะนำกันว่าเขาเพาะไปไดเป็นหยังก็ต้องเอาไปอนุบาลเอาไว้จังซี่มันบ่ออกติมันก็ออกคือกันครับแต่ว่าเหตุผลที่ว่าต้องเอาไปอนุบาลเพราะว่าหยังเอาไว้จังซี่เปอร์เซ็นต์การ ฟักตัวมันหน่อยเพราะว่ามันมีมดขึ้นมาจากขอบบอนี่มากวนมันเราก็มากัดกินไข่จังซี่บางอันมันก็บ่ได้ออกแต่ถูกมดถูกพวกไอ้นี่กัดกิน เราก็เลยต้องเอาไป เพาะพันธุ์แล้วก็ขยายเป็น ลูกมันตั้งหากอนุบาลมันตั้งหากแล้วพี่น้องเนาะว่าง่ายๆซะนี่ครับเอาเก็บได้ โอ้อยู่นี่ประมาณเป็น เกือบหมื่นตัวแล้วพี่น้องไปแล้วขอตัวแกให้มันเรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งวิธีการเพาะนำกัน หลังจากที่เราเก็บไข่ มาจนที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ที่นี่เราก็จะมาถึงวิธีการเพาะ เพาะพันธุ์นะพี่น้องเนาะเอาลูกหอยเชอรี่เพาะง่ายๆครับพี่น้องเนี่ยอุปกรณ์ก็บ่มีอย่างเลยนี่มีกะละมังใบหนึ่งแล้วก็มีฝาชีหรืออย่างก็ได้ครอบไว้เพื่อที่จะให้มันอยู่เทิงน้ำ บ่ให้มันจมน้ำนะพี่น้องเนาะเวลามันฟักตัวออกเนี่ยมันก็จะไหลลงน้ำไปเองของมันโดยอัตโนมัติครับ ต้องเอามาเพาะไว้นี่เพราะอย่างนี้ทำอยู่ในน้ำสิ มดกับศัตรูสิ่งสำคัญเลยของการเพาะหอยเชอรี่ก็คือมดครับพี่น้องถ้ามันขึ้นมาไต่ขอบบ่อเนี่ยถ้าเขาเอาไว้ในบ่อนะมันไต่ขอบบ่อมันก็จะมาเจาะกินเปอร์เซ็นต์การออกมันก็จะออกหน่อยอันนี้ก็ถ้ามันเปอร์เซ็นต์การ ออกเนี่ยประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องวิธีการก็ไม่ต้องมีอย่างมากมายครับ เอาไข่หอยเชอรี่ที่เขาแกะมาแล้ววางไว้ ครับอันนี้มันเริ่มออกแล้วครับนี่ เพราะว่าผมไม่ได้เก็บมาตั้งแต่ตอนแรก พอดีมีลูกค้าเขาสั่งมาผมก็เลยเอาตะเก็บมาพี่น้อง วางไว้เลยนี่ วางไว้ถึงขอบบ่อถึงขอบมันสิเลย หลายครับพี่น้องเนี่ยถ้ามันออกมาหมดนี่เนี่ยก็โอ้หมดเป็นหมื่นนะครับ ตอนนี้เขาเพาะมันไปก่อนเดี๋ยวพอมันหลายเขาค่อยไปขยายออกอีกรอบหนึ่ง วิธีการจับเพาะพยายามใส่มือเบาๆด้วยพี่น้องเด้อ มือเบาๆที่สุดอย่าไปบีบไข่ไข่มันแตก เบาๆตอนแขกกันที่กัน พยายามที่สุดเบาๆค่อยๆครับพี่น้องใจเย็น เพื่อที่เปอร์เซ็นต์การเฮามาฝักแล้วมันจะได้ลูกหลายๆนะพี่น้องเนาะถ้าเฮาเฮ็ดแห้ง บีบเพราะว่าไข่มันเปราะ บีบแตะนี่ก็มันก็แตกแล้วครับเรียบร้อยพี่น้องกับการวิธีการเพาะหรือว่าขยายพันธุ์หอยเชอรี่ครับพี่น้องหลังจากนั้นแล้ว ประมาณมือถึงสองมือเฮาก็ค่อยๆมาเบิ่งเบิ่งว่ามันมีลูกออกมาไปถ้ามีลูกออกมันจะขาวๆเต็มขอบบอเลยมันอยู่เกาะตามขอบบอหรือว่าเกาะตามไอ้ฝาชีที่เขาขอบไปเนี่ยไข่มันก็จะเริ่มแตกออกจากสีเหลืองมันก็จะเป็นสีขาวนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะเวลามันออกแล้วที่นี่เขาก็จะต้องหา วัชวัชพืชหลายๆใบมงใบไม้ที่มันเป็นนั่นมาให้มันใส่มาให้มันกินอยู่ในนี่ เดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงว่า จักมือมันออกเดี๋ยวเขาจะมาให้พี่น้องเบิ่งกันชัดๆเลยเนาะวิธีการ ขยายให้หัวอาหารลูกอ่อน ของหอยเชอรี่ตัวอ่อนเนี่ยเขาต้องให้จังไดเฮ็ดจังไดเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ลูก หอยเชอรี่โต คือมันรอดแล้วพี่น้องครับสามารถเอาไปปล่อยลงบ่อลงอย่างใดเลยขยายพันธุ์ไปในบ่อนะครับพี่น้องนะผู้ใดสนใจก็ทักมาพี่น้องสำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านนาก็ขอตัวไปไว้ส่ำนี้พี่น้องครับครับสวัสดีครับ